ผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรีบยืนยันตัวตนก่อน 26 มิถุนายนนี้ เพื่อรับเงินรูดซื้อสินค้าย้อนหลังอีก 900 บาท รวมเป็น 1,200 บาท สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆ มาอัปเดตแล้วก็มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาในข่าวทั้งหมดนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปข่าวสารดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ตรวจผลลงทะเบียนว่าผ่านคุณสมบัติแต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนเลยนะคะ ซึ่งยังทันนะคะในการยืนยันตัวตนนี้เพื่อที่จะรับค่ารูดสินค้าย้อนหลังอีก 900 บาทนะคะ และเดือนที่เริ่มใช้อีก 300 บาทเป็น 1,200 บาทนั่นเองนะคะ ผู้ที่จะได้รับค่ารูดสินค้าย้อนหลังอีก 900 บาทนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่ไปยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 26 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็รวมเป็นนะคะ ได้ของเดือนกรกฎาคม 300 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นย้อนหลังอีก 3 เดือนเดือนละ 300 รวมทั้งสิ้น 1,200 บาทนั่นเองนะคะ ส่วนผู้ที่ไปยืนยันตัวตนหลังวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ จะไม่ได้เงินย้อนหลังแล้วนะคะ จะได้เงินตามปกติของแต่ละเดือนนะคะ ที่เริ่มใช้สิทธิ์คือค่ารูดสินค้า 300 บาทต่อเดือนนั่นเองนะคะ แต่การยืนยันตัวตนนะคะ สามารถไปยืนยันตัวตนได้ตลอดทั้งปีไม่มีหมดเขตนะคะสำหรับสถานที่ที่ไปยืนยันตัวตนได้นะคะ ก็เป็นธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านเลยนะคะ และธนาคารออมสินทุกสาขาใกล้บ้านเช่นกันนะคะ และธนาคารธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านนะคะ 3 ธนาคารนี้นะคะ สามารถไปยืนยันตัวตนได้เลยนะคะ และสำหรับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์นะคะ ให้รอตรวจผลวันที่ 12 มิถุนายนนี้นะคะ ในเว็บไซต์ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครที่ยื่นอุทธรณ์ไว้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในกรณีไหนๆนะคะ ที่ไปยื่นอุทธรณ์ไว้ก็รอตรวจสอบผลวันที่ 12 ที่จะถึงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ และอยากได้รับค่ารูดสินค้ารวมเป็น 1,200 บาทนะคะ ให้ไปยืนยันตัวตนก่อนวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ ข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยนะคะ ที่ได้ลงข้อมูลข่าวสารดีๆไว้นะคะ และทางช่องก็ได้นำมาแจ้งเตือนนะคะ มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ ลงทะเบียนไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องรอเป็นรอบหน้านะคะของรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ว่าจะมีนโยบายอะไรออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ อันนี้ก็มาบอกต่อในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ ที่ผ่านแล้วแต่ยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เช่นเคย ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ